เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงศกร กังวาน ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรณีเขต สี่ พร้อมคณะ และผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูล ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุดินถล่ม ณ โรงเรียนควนโดนวิทยา อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา มีการเลื่อนไถลของดิน หิน และต้นไม้ถล่มลงมายังเชิงเขาใกล้กับอาคารเรียน ไม่ได้สร้างความเสียหายต่อตัวอาคาร แต่ส่งผลกระทบต่อทางเดินและร่องระบายน้ำ หลังจากเข้าตรวจสอบ สาเหตุเกิดจากพื้นที่ดังกล่าว มีโอกาสเกิดดินถล่มปานกลาง มีสภาพธรณีวิทยาเป็นตะกอนผุพังของหินปูนบนภูเขา ที่มีความลาดชันสูง และมีการปรับพื้นที่เพื่อก่อสร้าง ประกอบกับฝนตกหนักต่อเนื่อง ทำให้ชั้นดินอุ้มน้ำจนขาดเสถียรภาพ และเลื่อนไถลตามร่องน้ำธรรมชาติ ได้ทำข้อเสนอแนะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้กำหนดพื้นที่เสี่ยงภัย การเฝ้าระวังและอพยพเมื่อมีฝนตกหนักเกินเกณฑ์ที่กำหนด และการจัดทำโครงสร้างทางวิศวกรรม เพื่อป้องกันในระยะยาว ขอบคุณครับ